หลายคนอาจจะได้ยินคำพูดที่ว่าปลาร้าจะเยียวยาทุกอย่างคำนางบอกว่าจริงค่ะ ปลาร้าเป็น1ใน 5 จิตวิญญาณของคนอีสานนะคะอันได้แก่ลาบข้าวเหนียวส้มตำหมอลำและก็ปลาร้า
ปลาร้าค่ะโอ้โหมีหลายแบบหลายยี่ห้อและแบบไหนมันเป็นยังไงโอ้โหสับสนเลยใช่ไหมคะวันนี้ THE FARMER ค่ะจะพาทุกคนนะคะไปรู้จักเรื่องราวของปลาร้าบุกไปทำปลาร้ากับเชฟคำนางด้วยกันค่ะจะได้รู้ว่าของแท้เขาเป็นยังไง
ปลาร้ามีความสำคัญต่อวัฒนธรรมอาหารอีสานมากๆเพราะว่าเป็นเครื่องปรุงหลักที่ใช้ในครัวพื้นที่อีสานมีหลากหลายค่ะอีสานเหนืออีสานกลางอีสานใต้วัฒนธรรมการรับประทานปลาร้าหรือการหมักดองปลาร้าก็แตกต่างกันไปตามภูมิภาคสายแรกชื่อว่าปลาร้าสีชมพูค่ะก็คือการใช้ รำข้าวหอมมะลิหมักซึ่งจะได้น้ำปลาที่มีสีชมพูสวยงามเหมาะกับการทำกลุ่มที่เป็นน้ำพริกค่ะวัฒนธรรมการกินปลาร้าสีชมพูนั้นจะเริ่มต้นที่ กลุ่มจังหวัดในชายแดนอีสานใต้ค่ะเรื่อยขึ้นไปที่สุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษโคราชขึ้นไปถึงสุโขทัยเรียกสายทานเส้นนี้ว่าสายทานปลาร้าสีชมพูค่ะส่วนอีกสายหนึ่งนั้นนะคะชื่อว่าปลาร้าสายสีดำสายสีดำนี่ก็จะเป็นวัฒนธรรมของชาติพันธุ์ไทยลาวค่ะปลาร้าจะมีสีออกน้ำตาลสีดำแล้วก็ถ้ามีความสวยงามมากๆก็จะเรียกว่าปลาร้าสีทองคือเป็นกลุ่มปลาร้าพรีเมียมนะคะ ก็ตั้งแต่แม่น้ำโขงค่ะแล้วก็แม่น้ำสาขาทั้งหมดก็คือโขงชีมูลซึ่งความพิเศษของปลาร้าในแต่ละที่แต่ละถิ่นนะคะจะขึ้นอยู่กับเกลือและขึ้นอยู่กับชนิดของปลาพื้นที่อีสานมีความพิเศษในเรื่องของเกลือสินเธาว์นะเป็นแหล่งเกลือสินเธาว์ที่ใหญ่มากๆ2แหล่งนะคะคือแอ่งโคราชและแอ่งสกลนครนะคะและเราก็มีปลาน้ำจืดที่อุดมสมบูรณ์มากๆเมื่อ2สิ่งนี้รวมกันค่ะ จึงเกิดปลาร้าที่พิเศษมากๆซึ่งเป็นคุณสมบัติพิเศษของปลาร้าอีสานค่ะ คำนางเคยถามที่บ้านนะคะว่าทำไมต้องทำปลาร้านะเราไม่ใช้ปลาร้าได้ไหมใช้อย่างอื่นแทนปลาร้าได้ไหมนะที่บ้านบอกว่าไม่ได้ ปลาร้าเป็นจิตวิญญาณของเรานะเป็นสุดยอดเครื่องปรุงและเป็นสิ่งที่อยู่ในวิถีและวัฒนธรรมของเราค่ะการเกิดขึ้นของปลาร้ามันเป็นไปเรื่องของความมั่นคงด้านอาหารค่ะเป็นการเก็บรักษาไว้ใช้ในยามที่ไม่มีกินนะคะแล้วก็เป็นการถนอมอาหารไว้ในวันที่เรามีมากจนเกินไปรวมถึงการต้องการรสชาติใหม่ๆในอาหารจึงเกิดวัฒนธรรมการหมักปลาร้าเกิดขึ้นค่ะ
เอาละค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงช่วงเวลาที่จะได้รู้จักแบบลงมือทำกันแล้วนะคะ
สำหรับวัตถุดิบของการทำปลาร้านะคะในแบบฉบับของเฮือนคำนางค่ะก็มีส่วนประกอบสำคัญเลยก็คือปลานะคะแล้วก็เกลือค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เราเริ่มต้นจากเกลือก่อนเนาะได้เกลือมาจากบ่อกฐินนะคะซึ่งเป็นบ่อเกลือโบราณ
ค่ะ ค่ะ
ของจังหวัดขอนแก่นแล้วก็ปลาวันนี้เราได้ปลามาจากลำน้ำชีนะคะก็เป็นกลุ่มปลาขาวสร้อย
อืม อา
หลากหลายสายพันธุ์กลุ่มปลากลุ่มนี้ค่ะคือก้างมันเยอะ
อา
เนาะ นิยมนำมาทำเป็นปลาร้าค่ะ
อา
ซึ่งสูตรพิเศษของเฮือนคำนางนั้นนะคะก็จะใส่ ข้าวคั่วนะคะซึ่งเป็นข้าวเหลืองอ่อนตัวนี้เหมาะสำหรับใส่ปลาร้าปลาขาวสร้อยโดยเฉพาะนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นจากการคั้นปลาก่อน
ค่ะ ค่ะ
นะคะเดี๋ยวเริ่มเลยค่ะ
โอเคค่ะ
ปลาที่จะมาทำปลาร้าเนี่ยค่ะปลาต้องสดแล้วก็สะอาดคนที่ไม่ชอบปลาร้าที่มีกลิ่นต้องจัดการกลิ่นตั้งแต่ต้นทางหมายความว่าทำปลาให้สะอาดที่สุด
อา ค่ะ
นะคะแล้วก็ไม่ให้มี น้ำหยดเลยคือทำให้แห้งแบบนี้นะคะ
อืม
การทำปลาร้าเนี่ยค่ะวิธีการก็คือให้เกลือมันเข้าไปในปลาให้มากที่สุดแล้วก็มีการคั้น
อาค่ะ อา
ให้ดีคั้นจนตัวเขาอ่อนไปเลยค่ะคั้นเลยค่ะ
อืม โอเค อา
เนี่ยค่ะสามารถเอาเกลือยัดเข้าไปให้มันทั่วแล้วก็นวดให้เขานิ่ม
ยัด อา โอ
นวดไป้ทีละตัวละตัวอย่างเงี้ยค่ะ
อืม โอเค
ค่ะ จริงๆแล้ววัฒนธรรมการหมักปลากับเกลือเนี่ยไม่ได้มีแค่อีสานเท่านั้นวัฒนธรรมการทำปลาร้าปลาแดกเนี่ยค่ะเป็นวัฒนธรรมร่วมของมวลมนุษยชาติเลยเพียงแต่ว่าแต่ละพื้นที่เขาเรียกไม่เหมือนกันอะไรก็ช่างที่เอามาหมักกับเกลือทำให้เน่ามีกลิ่นและรสพิเศษมันคือเครื่องปรุงที่พิเศษ มันคือ fermentation มันคือศาสตร์ของการหมักดองแล้วเอาไปเป็นเครื่องปรุงทำให้เกิดรสชาติใหม่ สูตรการทำปลาร้าของเฮือนคำนางค่ะ จะมีหลักในการทำอยู่ก็คือ1แดด1น้ำค้างนะคะหมายความว่าหลังจากที่เราคลุกปลากับเกลือเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะเราต้องทิ้งไว้1วัน
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
1 วันเพื่อให้จุลินทรีย์ธรรมชาติหรือจุลินทรีย์ท้องถิ่นเนี่ยค่ะเขาได้ทำงาน
ค่ะ อา
ในสภาพอากาศที่เป็นอากาศมื้อกลางวันแบบนี้ค่ะ
ค่ะ อืม
แล้วก็หลังจากนั้นค่ะเราก็จะทิ้งไว้อีก1คืนที่บอกว่า1 น้ำค้างนี่คือ 1คืน
ค่ะ อา ค่ะ
นะเพื่อให้จุลินทรีย์ตัวดีที่อยู่ในอากาศช่วงกลางคืนเขาลงมาทำงาน
โอ
ก่อน้ที่เราจะอัดน้องๆปลาเนี่ยเข้าไปในไห
ค่ะ อา
เป็นการอัดจุลินทรีย์
ค่ะ
ค่ะ หลายคนอาจจะได้ยินคำพูดที่ว่าปลาร้าจะเยียวยาทุกอย่างคำนางบอกว่าจริงค่ะ ถ้ามื้อไหนนะที่เรารู้สึกว่าอ่อนแรงหรือว่าเหนื่อยมากๆนะคะถ้าเราได้กินอาหารที่ปรุงด้วยปลาร้าเราจะรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเป๋าเราจะรู้สึกว่าเนี่ยใช่เลยเพราะในปลาร้าค่ะมันอุดมไปด้วยโปรตีนวิตามินนะคะ โปรไบโอติกหลายตัวนะคะแล้วก็มีสารชะลอวัยหลายตัวด้วยที่ ไม่สูญสลายไปกับความร้อนอันนี้อยู่ในลำดับของการวิจัย สิ่งที่ดีที่สุดคือหมักใส่ไห
อืม
นะคะ แล้วก็เก็บไว้ในอุณหภูมิที่มันค่อนข้างเย็นนะคะ เช่นการฝังดินไว้ใต้ถุนบ้าน
ค่ะ อา
มันจะทำให้ปลาร้าน่ะได้ที่ช้าแต่ว่าพอมันได้ที่แล้วมัน
อา
คือมันนวลมันเนียนมันถูกต้องคือมันไม่เร่ง
อา ค่ะ
แต่ถ้าเราต้องการให้ปลาร้ามันเป็นเร็วๆค่ะ มันต้องเร่งปฏิกิริยาเคมีด้วยการทำให้มันร้อน
ค่ะ ก็ร้อน อืม
เช่นตากแดด
ค่ะ
อันนี้อายุประมาณ 4 วัน
ค่ะ
นี่ค่ะ มันจะเป็นแบบนี้ อันนี้คือเรียงจนเต็มแน่นแบบนี้เลยนะคะ
อา อุ๊ย
ถ้าเป็นปลาร้าที่ดีค่ะน้ำของเขาจะต้องเป็นสีนี้ค่ะ
ค่ะ โอ
เป็นสีน้ำเกลือ
้
คือเป็นสีขาวเดี๋ยวสักพักเขาจะค่อยๆใส
ค่ะ
นะคะแล้วก็จะไล่เรียงไปเนี่ย
อืม
อันนี้ประมาณ 1 ปีจะสีจะประมาณนี้
ค่ะ
อันนี้คือ 2 ปี
อันนี้คือใช้ได้แล้ว
อันนี้คือใช้ได้แล้ว
อา
เราก็เอาออกมาจะใส่รำหรือใส่ข้าวคั่ว เพื่อต้องการรสชาติไหนเรียกว่าแปลงปลาร้า
อา อืม
เทคนิคอีกนิดนึงก็คือตัวนี้ค่ะ ถ้าน้ำเขาเป็นสีน้ำเลือด คือเป็นสีแดงๆเนี่ย มันจะเน่า มันจะทำให้ปลาแดกปลาร้าของเรามีกลิ่นเหม็น
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ กลิ่นที่เราไม่ชอบค่ะ ปลาร้าแบบฉบับของเฮือนคำนางต้องกลิ่นไม่เหม็น ต้องกลิ่นหอม
อืม
ค่ะ เพราะฉะนั้น ตัวนี้มันจะมาตั้งแต่ต้นทางเลย ปลาร้าของเฮือนคำนางค่ะ มีความพิเศษมากค่ะ เพราะว่าเป็นปลาและเกลือ แล้วก็หมักด้วยภูมิปัญญาแบบเฮือนคำนางค่ะ เราเรียกกลุ่มปลาร้าเหล่านี้ว่ากลุ่มปลาร้าสีทองค่ะ เพราะว่าเป็นกลุ่มปลาที่หมักโดยใช้กรรมวิธีเฉพาะค่ะ จุดเด่นของปลาร้าของเฮือนคำนางนะคะ ก็คือ 1 ค่ะ กลิ่นหอม กลิ่นส่วนใหญ่จะเป็นกลิ่นธรรมชาตินะ เป็นกลิ่นของปลาหมักกับเกลือ ซึ่งมีกลิ่นที่หอม แล้วก็ไม่โหนงค่ะ
มานี้ค่ะ โอ้กลิ่นมัน คือต้องบอกว่าอะไรนะพอได้กลิ่นเนี่ยมันจะมีความเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยกลิ่นน่ะมันกลมไปด้วยกันเลยนะคะแต่ก็มีเอกลักษณ์ของความเป็นปลาร้าเนาะแต่ไม่รุนแรงอา
ใช่ค่ะ จุดเริ่มต้นของการผลิตแม่คำนัวขึ้นมาค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าคำนางอยากให้ผู้คนได้เข้าใจว่าปลาร้าที่หมักอย่างประณีต
ค่ะ
กลุ่มที่เป็นปลาร้าหอมเนี่ยรสชาติมันเป็นยังไงนะ
อืม
แล้วก็สามารถเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้าง ซึ่งกว่าจะเป็นกระบวนการเหล่านี้คือมันยุ่งยาก ลองจัดการใช้ตัวนี้ก่อน คำนางตั้งใจค่ะที่จะพัฒนาแม่คำนัวขึ้นมานะคะเพื่อให้ผู้คนทั้งโลกได้รู้จักผู้คนอีสานค่ะได้รู้จักผืนแผ่นดินอีสานได้รู้ว่าถิ่นนี้ค่ะมีภูมิปัญญาที่ดีงามมากๆมีพืชพันธุ์ที่ดีงามมากๆนะคะแม่คำนัวคือตัวแทนของคนอีสานค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำอาหารเป็นหรือไม่แม่คำนัวช่วยคุณได้ค่ะยกตัวอย่างเช่นกะหล่ำปลีผัดน้ำปลาที่หลายๆคนชื่นชอบนะคะวันนี้ถ้าหากคุณเปลี่ยนมาเป็นกะหล่ำปลีผัดแม่คำนัวซอสปลาร้าสูตรเข้มข้นนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นเชฟหรือว่ามือสมัครเล่นกะหล่ำปลีผัดน้ำปลากะหล่ำปลีผัดแม่คำนัวของคุณอร่อยเลิศรสแน่นอนค่ะ
ปลากับเกลือมารวมกันกลายเป็นปลาร้ารสอร่อยทำไมมันแซ่บมันนัวได้ขนาดนี้นะคะก็ต้องบอกว่านี่แหละค่ะมันคือเรื่องราวรสชาติแห่งอีสานจริงๆและเชฟคำนางก็พาพวกเราเนี่ยลุ่มลึกไปกับรสชาติปลาร้าผ่านแม่คำนัวอย่างไรทุกคนก็เอารสชาตินี้ลองไปปรุงในแบบฉบับของตัวเองดูนะคะ